สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่า แนวที่บ่อยากให้เกิดก็เกิดแล้วครับ งานยกเลิกแล้ว ก็ต้อง กลับบ้านครับ เฮ้ย โอ้ มีรถไปส่งบ้านอย่างดีเลยครับ <laughs> ตะบองคนคือได้ว่าตะบอง
แล้วแจกแจกก็แถวแถวเนี่ยของเต็มหลายมาเนี่ยได้เยอะ
อยู่ข้างในร้านค้าก็มีพี่น้อง
อ๋อมาส่งมาขับรถของเราไปส่งเขาเหรอ แล้วกินข้าวยังล่ะ เอาใส่กล่องไปไหม เออแล้วเมื่อกี้กล่องผัดกะเพราคือมาป่ะ
โอ้ยามมื้อแลงเป็น หม้องไอ้นั่นครับหม้องเด็กน้อยออกกำลังกายครับ โอ้ดีคักดีเนี่ย ตอนนี้พาเบิ่งรถทีมงานเราเลย เอ้า เด็ด เด็ดเอานี่ให้บักน้องว่ะ เอ้ย ผู้ใดน้อยสุดวะ อีพ่ออีพ่อพ่อ พ่ออีพ่อ อีพ่อ
แข็ง
ว้ยเอิ้นบ่ติงเนี่ย อีพ่อ
มันไม่งอนให้ไปแล้วยี่สิบบาท
อ่ะ อ่ะ
ไม่งั้นเนี่ยข่อยยี่สิบบาทเบิดแล้ว
อ่ะ
มันเบิดอีหลี
อ่ะ
นี่นี่
นี่เบิ่งนี่แบงค์พันเนี่ย
ไปลงมาเร็ว
เจ้านั่งคันนี้บ่
ๆลงมาลงมา
เวียดเจ้านั่งคันนี้บ่
ป้าเดียก็อยู่พี่กันเนาะหรือว่าท่านเดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็ได้
ขึ้นน้ำกันนี่ให้คนอื่นขับ
เออเออเออเดี๋ยวพี่ก็ได้เออ
อาจารย์เติ้ล
เอาเจ้าไปใส่กระเป๋าให้ยังไงไปซื้อ
เพื่อนจะไปซื้อเหล้าได้
โอ้โห โอ้ย โอ้ยใจให้แล้ววะ
บักตี้มันก็ขับได้นะ อาจารย์เติ้ลก็ขับได้นะจะไปน้ำไปย่ำเลยอะไรไหนไม่ค่าย
บอที่เอาตังค์ให้บักน้องไปเติมน้ำมัน นี่ยัง เออ
ให้ตะปูดขับก็ได้นะรถ
เออเออโอ้ย
ตะปูดเราไม่ได้กินเราเนาะ
มองข้ามตะปูดไปได้ไงวะ
อะไร ลูกพี่เลยไปรถทัวร์สองแถวเจ้าขับคันนี้ไปบ้าน ขับมัน กู
มอเมียนเราก็ยีไปส่งเขาอยู่บ้านคือกัน
บ้านเจ้าอ่ะ
เออไล่ยีไปส่ง
อยู่หันคือกัน
แมนไล่ยีจังไปส่ง
เออตอนนี้ก็ขึ้นรถสองแถวไปก่อน
แมนแมนแมนขึ้นไปก่อน
เจ้าหน่ะครับ
บอกเราล้อก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป
บอกไปไหมพุ่มบอกโอ้บอกแล้วห้องบอกดูนั่นนั่น
บอกคนล้อซื้อมัน
ใจไปไหนวะ
เห็นจะรู้กันนี้คนรอนี่เด้อ เออดีไว้ขี่สองแถวเว้ย
<laughs> มี
ว้ายหนาวดีนี่
มีสุยังครับ
พี่ไปไหนความแถวนะ
เออ <laughs> พอได้ไทย <laughs> โอ้ดีเลยเต้เต้ครับศพจังหวะเป็นไอ้นั่นพอดีเลย เขาเรียกอะไรนะ
อีสุอีใส่
อีสุกอีใสครับ อ่า ฝากส่งกำลังใจให้น้องเต้เต้นะครับ โอ้เถ่าแล้วยังรักเป็นอยู่นะห่างเอ้ย เดี๋ยวร้อยนั่นกัน ร้อยเงินกับบักนั่นกัน ฮะเบิ้งดีๆดูคนครบว่ะโมเมนต์ฮอดยามแล้วนอนอยู่ในห้องเด้ บักอองตูเด้
เอาแต่ลุงหน่อย
บักเบสอ่ะเบสนอนนอนนี่ครับมันค่ำแล้ว แม่นครับมืออื่นเช้ายังกลับ
แต่ลุงขับมาก็ได้เมื่อกี้นะแต่ลุงขับไม่เห็นต้องขยับอะไรเลย บอกลาออกแล้วให้ลูกน้องมาขับแทน ลูกพี่ขยับลูกพี่ขับไม่ได้ลูกน้องขับได้งง
อ่าลุงหน่องอุตส่าห์นอนรอเตรียมไปงานแล้วครับ ผิดหวังเลยใช่แล้วไอ้หนู
รถเบอร์เก้าอยู่ที่บอสกุญแจน่ะ
บ่เป็นหยังครับมันจำเป็นเนาะเหตุการณ์แบบนี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดครับ เสียใจกันทั้งประเทศนั่นแหละ ครับ แต่เราก็เตรียมการเตรียมงานมา เป็นปีเนาะแรมปี ครับ บ่มีตังค์ใช้ทำลูกน้องก็ได้ถือมา <laughs> มื้อเช้านี่บ่มีคนได้กินข้าวจักคนตังค์เบิดก่อนครับ เพราะว่าโรงครัวกว่าเพิ่นสิเฮ็ดพู้นเพิ่นเฮ็ด ห้าโมงพู้นล่ะ ครับลางคนเพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะผู้เฒ่าเนาะ ตื่นตีสี่ตีห้าแล้วก็หิวก็ต้องไปซื้อก่อน บ่แม่นว่ามาเฮ็ดงานน่ะบ่อยากให้บินให้หยังดอกเดะมัน อันใดมันพอประหยัดได้ก็ประหยัดครับเรา ใช้แรงงานรายได้น้อยครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดกันไป
สั่งเขาให้ได้
<laughs> โอ้มันรถรถประจำตำแหน่งอ๋อเราคือไปใกล้หลังคาเนี่ย นะฮะ <laughs> ชุดยังชุดยังเต็มยศอยู่เลยว่าชุดอ่ะ
เราบอกหนุ่มเราบอกหนุ่มกัน
เดี๋ยวเรามาเถอะนะ
เราบอกหนุ่มอ่ะ โอ้ก็บอกคุณเราแม่นั่นน่ะคือพวกห้องบอกเอาไปย่างไปพุ่นไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้
ช่วงหน้าก็ได้ไปไปย่างไปพุ่นแล้ว
แม่นบ่ล่ะไปบอกเพิ่นถ่ากันแม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นรอข้างหน้าแล้ว
อ๋อ
ไปไปรอไปย่างไปย่างหน้า
อ๋อครับครับครับ เบิ้งเบิ้งคนดีๆเด้อคบกันบ่
บอสบอกไปจอดอยู่หลัง เรามาไหมล่ะ
บอกแล้วครับ
ไม่คุยด้วย รอรัก
เดี๋ยวละมั้งอะไร
<laughs>
แล้ว มกราจะเสียเบียร์ไปเรื่อง
เศร้าก็เก่าอีกครับ อันเป็นไข้ก็เศร้ามาแฮงแล้ว งานยกเลิกเศร้าก็เก่าอีกครับ
คนคนคนแรกจะขึ้นปสองแล้ว
โอ้ปฏิพาไปย่างไปเบิกรถทีมงานนะอุตส่าห์เตรียมกันไว้ให้คน กันไว้อย่างดี นี่ครับ ปีนี้ได้รถประจำตำแหน่งครับ ผมได้ขับรถลำโพงปีนี้ <laughs> ครับ อันนี้ห้องนอนเรามีอยู่ทั้งเบิดสามห้องครับ ของคอนวอย มีห้องนี้ห้องนี้ และห้องผม ติดแอร์ครับ พิเศษใส่ไข่ ติดแอร์ด้วย นี่ปีนี้ ขับรถคันนี้ครับ อ่า ปลายลายครับ โอ้ยภาษาปูสาดปูเสียเตรียมหลับเตรียมนอนแล้วเด้พูดละทีมงานเขา พูดละ อึ๊บอึ๊บ อ่าอุตส่าห์ต่อปลั๊กไฟต่อพัดลมเอ้าผู้ใดมาต่อวะ ครับของแอร์ครับ เพราะว่าช่วงรอลูกพี่ก็เลยบ่ทันได้เปิดแอร์ครับ อ๋อไอ้น้องเบส บ้านอยู่ไกลครับขี่มอไซค์มาก็เลยบ่ทันได้กลับพร้อมหมู่ ว่าอยู่ผู้ใดมาเปิดว่ะ นี่เด้ แล้วก็ได้รถกระบะ
ที่ บอสบอสให้เอา เอารถไปจอดเรียงกันทั้งคุณเลยครับ กับรถกับทุกคันเลยครับ
อ่ะอ่ะโอเค
เพราะว่ามันค่อยๆไปเกะกะรถทุกคันเลย
ไป อ่ะอ่ะอ่ะง่ายเอาเด้อท่านนั่นน่ะ
กุญแจอยู่รถ
กุญแจอยู่คารถ
ยกไปกี่แกนั่น
ไป บักกัด ไปย้ายรถเข้าเสียบทางเดียวกับรถบัสเบิดเลย
ไปกดเป้าเลยกดน้ำ
ย้ายไปเลยย้ายไปเลย
ได้รถตอนทำงานนะ
จากคนน่ะ
รถใหญ่รถต้นกัน
เดี๋ยวครับย้ายรถแป๊บหนึ่งครับ
ทั้งหมดมีกี่คน จะได้เหยียบป้ายเดียวเลย
ครับเอาไปลงบางเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่เหลือเดี๋ยวผมไปส่งเอง โอ้ยบอสเราหากระบอก ครับ ทีมงานเอาทราบพร้อมเบิดแล้วครับ มีแต่บักรอๆครับโอ้ เสียดาย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ